จำฉันได้หรือเปล่า ที่เราเคยรักกัน และนับจากวันนั้น ในใจของฉันไม่เคยลืม จำฉันได้หรือเปล่า ไม่ขอให้เราหวนคืน
ถูกทั้งผู้ชายเท ถูกทั้งเพื่อนเท นี่คนหรือคังคก มึงจะหาแฟนได้ไหม หนูก็ไม่ออกไปไหน วันหนึ่งที่หนูมั่นใจหนูจะออกมาพบคนอื่นเองอะค่ะ ศัลยกรรมคือใบเบิกทางของหนูในทุกๆเรื่องเลยค่ะ ปกติเป็นคนผิวคล้ำเลยค่ะ คล้ำมากจนแบบมืดเลย ก็คือหน้าดำแล้วก็แบบว่าหน้าเหลี่ยมคางตัดไม่มีคาง โหนกแก้มสูง จมูกโตใหญ่ ปากใหญ่ แล้วก็ตาเล็กมาก อย่างตอนมัธยมหนูเป็นสิวหนักเลยนะคะ เป็นสิวแบบขึ้นคอ เพื่อนบอกว่า โอ้โห มึงจะหาแฟนได้ไหมอะไรแบบเนี้ย น่าสงสารว่าแบบหาแฟนไม่ได้แน่ เพื่อนจะมาพูดแบบหน้าอย่างเงี้ยเหรอ น่ากลัวว่ะ นี่คนหรือคังคก หนูเคยโดนเปรียบว่าเป็นคังคกเลยนะคะ หนูยังน้อยใจไม่อยากไปเรียน ไม่อยากไปแล้ว ไม่อยากเข้าแถว หนูเลือกที่แบบพ่อไปส่งที่โรงเรียนแต่หนูอะไปแอบอยู่ที่อื่นก่อน แล้วรอให้เขาเข้าแถวเสร็จแล้วหนูค่อยเข้าไป หนูยอมแบบว่าไปวิ่งรอบสนามไปโดนครูตีอะอารมณ์ประมาณเนี้ยที่ว่ามาโรงเรียนช้าเพื่อที่หนูจะได้ไม่ต้องเข้าแถวอะค่ะ เก็บกดมากค่ะ ตอนปีหนึ่งอ่ะหนูคือมากับเพื่อนต่างจังหวัดด้วยกัน เพื่อนก็พาไปรู้จักเพื่อนของเพื่อน เพื่อนของเพื่อนมากระซิบเพื่อนว่าทำไมเพื่อนน่ากลัวจังวะปากใหญ่มาก <laughs> ตัวดำมากแบบเพื่อนอีกคนหนึ่งชวนไปเดินจตุจักรด้วยกัน แล้วเพื่อนก็พาเพื่อนของเพื่อนที่เรียนมออื่นมา เพื่อนบอกว่าเฮ้ยเพื่อนน่ากลัวจัง เพื่อนเป็นสาวสองหรอ เพื่อนเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยทำไมเพื่อนน่ากลัวแล้วแบบเพื่อนเขาเดินทิ้งห่างเราแบบห่างไปไกลเลยเหมือนไม่อยากให้ใครรู้ว่ามากับเรานะ แล้วพอเราไปนั่งด้วยเขาก็ทำเหมือนกับว่าเราไม่มีตัวตนอยู่แบบคือทำอะไรก็โดนเทไปตลอดเลยอะค่ะ เพื่อนก็ไม่อยากพาไปไหนด้วย พอเจอเหตุการณ์แบบโดนเพื่อนแบบเทไปเทมาแบบนี้หนูก็ไม่ออกไปไหนจนหนูคิดว่าวันหนึ่งที่หนูมั่นใจหนูจะออกมาพบคนอื่นเองอะค่ะ หนูอาบน้ำวันละสองชั่วโมงทุกวันเลยนะคะ ขัดผิว ขัดแบบอยู่ในห้องน้ำสองชั่วโมง คือนั่งขัดผิววนอยู่แบบนั้นนะเข้าไปแบบ search Google เลยว่า เอ้ย วิธีขัดผิวต้องใช้ส่วนผสมอะไรบ้าง สมุนไพร หนูก็แบบไปสรรหาซื้อมาแล้วก็นั่งขัดผิวของหนูแบบนั้นอะเช้าเย็นเช้าเย็นทุกวันแบบนี้ก็คือเหมือนเราไม่ได้มีงบที่จะซื้อครีมแบบราคาแพง แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าครีมมันนานแค่ไหนจะเห็นผล แต่เราคิดว่าเออขัดผิวมันถูกสุดแล้วแล้วคือเราอยากเอาเงินไปทำหน้าไปทำศัลยกรรมปีเดียวคือเปลี่ยนไปทุกอย่างเลยค่ะ เป็นเงินเหมือนกับว่าตอนที่พ่อกับแม่ให้มาเราก็จะเก็บเรื่อยๆ คือไม่ได้เยอะหรอกแต่แบบเราแบบยอมอดข้าวยอมแบบไม่ไปเที่ยวยอมอยู่ในห้องอย่างเดียวเลิกเรียนกลับห้องกินมาม่าอะไรแบบนี้เพื่อที่แบบจะเก็บเงินไปทำศัลยกรรมของเรา มันแค้นใจอ่ะมันต้องได้สวยแหละ <laughs> ครั้งแรกคือทำจมูกเลยค่ะทำแล้วก็พังเลยค่ะครั้งแรกผ่านไปได้แค่ไม่กี่เดือนก็ปลายจมูกตึงใสคือพร้อมทะลุแล้วอะค่ะแล้วก็ทะลุจริงๆแต่ว่ามันทะลุแค่ข้างในพอหาที่ใหม่แก้อะผ่านไปเหมือนเดิมครั้งที่สองเกิดจากการเอียงค่ะเอียง
เขาวางเอียง
ข้างบนวางเหมือนวางผิดสันแล้วก็อ่ะหาหมอใหม่ครั้งที่สามเกิดจากปลายจมูกอ้าวปลายจมูกมันคดแบบว่าเหมือนมันเป็นแนวเฉียงมาเลยค่ะแก้ใหม่ครั้งที่สี่พอครั้งที่สี่คือแกนข้างบนตรงปลายงอแก้ใหม่ค่ะครั้งที่ห้าจนเป็นครั้งปัจจุบัน
แต่นี่หนูพอใจหรือยังจมูก
ไม่พอใจค่ะ
ก็ว่าจะแก้
แก้แก้แน่นอนค่ะแล้วคิดว่าน่าจะปีนี้เลยค่ะ ทำคางค่ะ
เสริมคาง
เสริมใช่ค่ะ
เสริมด้วย
ซิลิโคนเลยค่ะก็ยังไม่พอใจค่ะทำปากค่ะปากไม่เป็นทรงอะค่ะก็คือแบบหนาๆข้างบนหนาเลยอะค่ะไปให้เขาหมอเขากรีดวาดแล้วก็ตัดข้างในออกแล้วก็เย็บใหม่ให้มันแบบเล็กลงเป็นกระจับขึ้นต่อไปก็คือตัดปีกจมูกค่ะแต่ปีกจมูกหมอเขาไม่ตัดให้หนูเยอะเพราะเขาบอกว่าเออเดี๋ยวมันหายใจลำบากให้เราค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่าเบิกทางให้มีทุกอย่างในวันนี้คือเพราะเพราะการที่ว่าหนูสวยขึ้นนี่แหละค่ะ
ซิลิโคนใช่ไหม ยัง ข้างบน เพื่อให้ งานในที่นี้คือเรื่องขายของใช่ไหม
ความสวยคือใบเบิกทางเลยอะตั้งแต่ทำศัลยกรรมคือชีวิตมันเปลี่ยนขึ้นนะคะหนูกล้าเข้าสังคมกล้าแสดงออกหนูมีจุดยืนให้ตัวเองมันไม่เหมือนเมื่อก่อนที่เวลาเราจะเข้าหาใครคนอื่นก็หันหน้าหนีหันหน้าหนีไม่อยากพูดกับเราไม่อยากให้คนอื่นรู้จักว่ารู้จักเราแต่เดี๋ยวนี้คือหนูนั่งเฉยๆคนอื่นก็แบบอยากเข้ามาคุยด้วย
เป็นยังไงบ้าง ผู้ชายเริ่มมาจีบ
คือตอนนี้เรามีสิทธิ์เลือกแล้วอะค่ะเมื่อ
คนที่มานี่ได้ป่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ
คนนี้คือคนแรกแล้วป่ะที่มาจีบ
เปล่าเปล่าค่ะอันนี้คนที่สามแล้วค่ะ
แต่ที่ ทิ้งเขาเหรอ
เขามีมาก ค่ะแล้วก็มีงานขึ้นพอมีงานก็มีเงินหนูขายของออนไลน์มาตั้งแต่เรียนเลยค่ะจนเรียนจบก็ยังขายอยู่ที่ขายดีก็น่าจะมาจากเพราะเราเปลี่ยนแปลงตัวเราขึ้นเรื่อยๆคนข้างนอกเขาเห็นเขาเอ้ยทำไมแบบดูดีขึ้นเรื่อยๆเขาก็แบบมาถามก็มีคนสนใจอะไรแบบนี้ค่ะ inbox ก็จะมาถามว่าเออทำศัลยกรรมที่ไหนทำจมูกที่ไหนทำปากที่ไหนแล้วมีสูตรผิวขาวยังไงแล้วก็มีบางคนมาขอขอกำลังใจแบบว่าหนูโดนบูลลี่แบบนี้เลยพี่หนูขอกำลังใจหน่อยได้ไหมแบบว่าหนูอยากเข้มแข็งแบบพี่อยากเก่งแบบพี่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบพี่แบบก็ดีใจอะแบบเอออย่างน้อยก็ทำให้แบบผู้หญิงการที่เราออกมาทำแบบนี้ทำให้ผู้หญิงคนอื่นเขาแบบอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองบ้าง คนอื่นบอกว่าแค่นี้ก็ดีแล้วก็คือมันมันดีของสำหรับคนอื่นอะแต่มันยังไม่พอใจในจุดหนูหนูคิดว่าหนูต้องไปได้มากกว่านี้สิทำไมหนูต้องอยู่แค่นี้ความฝันของหนูเลยค่ะแบบโอ้โหอยากแบบไปทุบแล้วไปโมทีเดียวทั้งตัวแบบอยากกลับมาแล้วเปลี่ยนหมดเลย
ไม่กลัวแล้วว่าเดี๋ยวเกิดพลาดอะไรขึ้นมาหน้าพังเยอะ
กลัวนะคะแล้วก็คนอื่นเขาก็จะชอบพูดกันแบบคนข้างนอกโอ้โหทำเยอะทำจนแบบว่าทำจนน่าเกลียดทำจนนู่นทำจนนี้คือเฟิร์นเลือกที่จะไม่แคร์คนข้างนอกคือขอเชื่อใจตัวเองบ้างเป็นแคร์คนอื่นมาเยอะแล้วอะใครจะพูดอุ้ยทำมาไม่สวยอ้าวก็หนูพอใจของหนูแบบนี้อ้าวสวยแล้วทำไมถึงต้องแก้ก็หนูอยากแก้ของหนู อย่าเห็นแก่ของถูกอันดับแรกเมื่อก่อนคือหนูไม่มีเงินพอหนูก็แบบว่าอยากทำเลยคือแบบใจร้อนอยากทำเลยก็เลือกที่ถูกแล้วเราก็แบบไม่ได้ศึกษาเยอะทั้งๆที่ว่าหมื่นต้นๆมันก็มีหลายคลินิกเยอะนะแต่แบบว่าด้วยความแบบใจร้อนแบบใจด่วนอะไรแบบนี้ก็เลยแบบทำแล้วก็คือพังพังพังหนูคิดว่าไอ้ห้าครั้งอะที่หนูทำพังมาหนูเก็บเงินมารวมกันอะ
เพราะอะไร
หนูได้หมอที่ทำจมูกที่ดี
ที่ดีที่สุด
ใช่เผลอๆหนูบินไปทำ
ก็
<laughs> ใหม่ได้เลยนะคะคือแบบเพราะว่ายิ่งแก้มันต้องเสียค่าแก้ค่านู่นค่าทุบคือเสียเพิ่มขึ้นเรื่อยๆคือให้ใจเย็นหน่อยหนึ่งอยากให้ผู้หญิงทุกคนแบบใจเย็นใครที่คิดจะทำก็คือแบบไปเก็บเงินทีเดียวแล้วก็ค่อยทำตัดสินใจดีๆศึกษาเยอะๆอย่าใจใจร้อน